เล่นที่สนามเด็กเล่นนะครับ โรงเรียนวัดบางหินดูน้องใจดีเล่นนะครับทุกคน โอ้โหเล่นชิงช้าคนนี้
สมัยก่อน หนูจะบอกเลยให้นะคะสมัยก่อนสมัยก่อนนะคะหม่ามีเรียนที่นี่
อ๋อคุณแม่เรียนที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
สมัยที่แม่เป็นเด็กๆค่ะแม่เรียนที่นี่ค่ะ
<laughs> สนุกไหมคะชิงช้า เดี๋ยวไปดูคนตัวใหญ่นะคะคนตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็สนุก
อย่าเข้ามาใกล้เสีย
นี่ชิงช้าชิงช้าจะหล่นอยู่แล้ว โตจะตายแล้วมาส่งมาเสียวอะไรเนี่ยเล่นมันตั้งแต่เด็ก อืมไอ้ผมมึงเหม่งเนี่ย โอ้โหคนนั้นเก่งจังเลยค่ะเอ้ย ทุกคนเล่นชิงช้ากันนะครับโอ้มันมาก มันมากทุกคน เออดูชิงช้าดิทุกคน ทุกคนดูโอ้โห ทุกคนสามคนเลยนะครับ <laughs> เออระวังหล่นนะ
ถ้าชิงช้าช้าได้ขนาดนี้ ก็จะปลอดภัยละ แต่จริงๆแล้วมันเร็วนะครับ ต้องระวังกันด้วยเด็กๆ
ต่อไปเราจะไปปีนกัน
นี่ด่านเดินด่านเดิน
เออเดินเดิน
เดินตามหลังนี่นี่นี่ด่านเดินนี่ใจดี
หนูเดิน หนูเดิน
อ่ะเดินเลยครับไอ้ตามตามไป
ทีนี้ยาที
อ่ะเดินเลยครับคุณพ่อรออยู่
ตามคิว
งั้นหนูไปเดินอันนู้นด้วยไหมหนูรอ
เดี๋ยวเดินถอยหลัง
ว้า
พี่กว้าง
ย
พี่ใจกว้างเล่นนี่ถอยหลัง
คือน่ากลัว ยา
ดูหน้าตาคนกำลังเล่น <laughs> จะหล่นไหมครับจะหล่นไหม จะหล่นไหม จะหล่นไหมจะหล่นไหม อืมไม่กี้เลยครับหมาเหมือนเห่า
น่ากลัว
นี่
โอเคเราผ่านแล้ว
นี่มาดูน้องใจดีมากครับ
เฮ้ย ทุกคน
เรามาเอาใจช่วยน้องเจดีนะครับ ลองดูซิว่าน้องเจดีจะผ่านสะพานโซ่อันนี้ได้ไหม ดูแล้วมีความตั้งใจ เรามาช่วยกันลุ้นดูนะครับ
เอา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 ตีขาแล้วครับ
เดี๋ยวต้องรอ
เอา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 ให้มันนิ่งๆเอาปรบมือให้น้องใจดีหน่อยเย้
ต่อไปนะคะเราจะไปสไลเดอร์เตี้ยกันดีกว่า
โอ้นี่พี่เอกว่างนี่พี่เอกว่าง
น่ากลัว
พี่เอกว่างดูนะครับจะรอดไหมครับ
ทำยังไงดีสิ
<laughs> ขึ้นมาข้างบนแล้วครับ
ทำยังไงดี
พี่เอกว่างขึ้นข้างบนแล้วครับ
ไม่รู้จะหมุนตัวยังไงนะทุกคน
ขึ้นแล้วครับ
โอ้โหสู้ๆนี่ไม่รู้ไม่ใช่ ตุ๊กตาหนูเคยเล่นแล้วได้ถึงนู่นเลยนะ
พี่ใจกว้างกำลังขึ้นอันนี้ขึ้น พี่กว้างขึ้นมาครับปีนมาเลย
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เอาใจช่วยพี่กว้างเลยครับ
ไม่ไหวแล้ว
จะรอดไหมครับ
ไม่ไหวแล้วปีนลงแล้วทุกคนคือไม่ไหวแล้ว
พี่กว้างเขาไม่ไหวแล้วเขาก็ลงมาก่อนดีกว่า
เขาจับไหม
น้องใจดีเล่นอะไรครับโอ้โหเดินบนยาง
ปีนปีนยางค่ะ
โอ้ ยเป็นยางเลย
พี่ใจกว้างไม่ปีนให้ได้เหรอครับเนี่ยโค้งปุ๊บ
น่ากลัว คือไม่รู้จะขับรหัสยังไงทุกคน
อ่ะจากนี้นะ นะหนึ่ง
พ่ออุ้มมาอยู่ใช่ไหม
หนึ่งสองอึ๊บเอาจับไว้ อ่า อ่าปล่อยแล้วนะ
ว้าว
เฮ้ย
ว้า
เฮ้
ว
ยเฮ้ยลอยห่วงเฮ้ยน้องลอยห่วงเก่งจัง
หนู หนูอยากลงอ่ะ
ลงอ่ะ เก่งจังเลยนะคนนี้
หนูจับอย่างนี้แล้วก็ไปทางนู้น
เออ ปึ๊บ ดูน้องใจดีนะครับทุกคน
ทุกคน ทุกคน
ก่อไว้ก่อไว้เดี๋ยวพ่อจะปล่อยแล้ว
ทุกคน
ทดสอบทดสอบแขนหน่อยอึ๊บ
ทุกคนเร็ว
พ่อจับนิ้วพ่อ
เย้ เก่งมากเลย
ลากลงเจ็บนิ้ว
มาถ่ายเร็ว
อ่า
โอ้จะลงแล้วคนนั้นจะลงแล้วคนอ้วนจะลงแล้ว
ในที่สุดก็ลงได้สักที
อ๋อ
ขอทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์พอ
อ๋อเขาคนนั้นหนึ่งไลค์
โอ้ยทำขนาดนี้แล้วนะต้องให้ไลค์นะ
อ่าเล่นสไลเดอร์โชว์เพื่อนหน่อยคะ
โอ้เขาไม่ใช่เด็กอนุบาล
ดูสไลเดอร์จะหักไหมเนี่ย
ชักแน่นอน
นี่ค่ะ
อุ้ยมันเกาะอ่ะ
นี่ค่ะชิงช้าที่สูงอันดับโล
<laughs>
ก
เฮ้ย
เล่นสไลเดอร์ได้ไหม
เฮ้ยมันเสียงมันเกาะ
ดูนะทุกคน
ดูหนู
เดี๋ยวสไลเดอร์พัง
พี่ใจกว้างจะเล่นสไลเดอร์ทดสอบกำลังใจนะครับว่าเป็นเด็กอนุบาลหรือเปล่า
พัง พังก่อนแน่เลยอ่ะ
พี่ก็ไปเล่นหนังสือ
<laughs>
โอ้โหไม่ได้เรื่องมีแต่คนและสุกไก่
โอเคโอเค อ่ะ
เข้าไปนั่งเรือทางด้านหลังดิ
โอเคอ่ะเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ทีนี้ไปนั่งเรือทางด้านหลัง
ครับครับครับ
โอเค
อยู่สนามเด็กเล่นอยู่
หยุ
สนามเด็กเล่น
ด หยุด
ไป พ่อไปนั่งเรือทางด้านหลัง
อืมอืมอืม
พ่อไปนั่งเรือทางด้านหลังดิ
ไม่ได้ลูกหักหักหักน้ำหนักมันเยอะสามคนมันต้องเด็กๆเอ้ย <laughs> นั่งเรือไปไหนเนี่ย
ไม่สนุกเลยอ่ะ
ไม่สนุกก็เล่นอันอื่นนี่ครับ
ต่อไปนะคะ
ว่าไม่ใช่เด็กอนุบาล
ทุกคน
มีให้เล่นต้องหลายอย่าง
ทุกคนต่อไปนะคะเราจะไปเล่นที่สูงกว่าอันนี้
อ่ะไปเลยค่ะ <laughs> วิ่งตามจะดีไปเลยค่ะ
อ่ะถึงแล้วนะคะสไลเดอร์ที่สูง
เชิญเลยค่ะ โอ้โหขาเตี้ยนะคะสไลเดอร์
วันนี้ป๊าป๊า
เฮ้ยสไลเดอร์สูงมากเลยอันนี้
มามามาน่ากลัว
ต้องจับข้างเดียวนะคะเนี่ยอีกข้างหนึ่งมันเสียจับข้างเดียวนะคะ
นะคะเราจะไปปีนยาง
ดูนะคะ
อันนี้ง่ายดูได้อยู่
ดูนะคะจะปีนยางได้ไหมทุกคน เอ้ยจะปีนยางได้ไหม
ทำได้สิคะเพราะว่าหนูเคยปีนครั้งหนึ่งแล้ว
ครับเชิญเลยค่ะ
ตอนนี้ครั้งนี้ครั้งที่สอง ง่ายๆสบายๆ
ค่ะค่อยๆเดินมาเลยค่ะ
กลัวเลยวายวายวายดันไม่เก่ง
พี่ใจกว้างมาโน่นแล้ว พี่ใจกว้างเราชอบท้าทายคนอื่นพี่ใจกว้าง
ผ่านแล้วนะคะอันนี้ง่ายมากเลย
อ่าไปทางนี้ต่อเลยครับ เดี๋ยวรถไฟจะมาสวนกันแล้วนะครับรถไฟ
จีดีบอกว่าเดินไม่เก่งมากทุกคน
นี่พี่ใจกว้างนี่ขี่ห่วงนี่
แล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
ขี่ห่วงได้ป่ะ
เราจะลองขี่ห่วงดู ทุกคนดู
ขี่ห่วงได้ป่ะ ทุกคนดูพี่ใจกว้างขี่ห่วงนะครับ
ทุกคนไปทางนี้แล้วค่ะ พ่อหนูด้วยสิ
ค่ะ นั้นจะดีกำลังเดินอยู่นะครับ
อย่างง่ายๆสบายๆ
โอ้โหถึงแล้วป้า
เย้
นู่นอะไรอ่ะนู่นอะไรอ่ะน่านั่งเลย
ไปดูกันนะ
นี่อะไรอ่ะ
มันไม่มีอะไรก็ก็ยังดูนะ
นี่อะไรอ่ะ นี่คืออะไร
ลองดูอันนี้ดีกว่า
อ๋ออันนี้หมุนหมุน หมุนหมุนมา อ๋ออันนี้ออกกำลังกายบิดเอว ไว้บิดเอวนี่ต้องคุณแม่นะคะคุณแม่ชอบ อันนี้น่าจะเป็นยืดขา เดี๋ยวคุณพ่อมาลองยืดขาหน่อยนะคะ นี่โอ้โหเจ๊กว้าง พี่เจ๊กว้างนี่
พ่อมันยืดยังไง
นี่ฝึกหัวเข่าหัวเข่ามีกำลัง
พ่อมันยืดยังไงอะยืดไม่เป็นน่ะ
นี่ยืดดิเอาเท้าเท้าดันตรงนั้นนะคะ แล้วก็ดันให้มันเด้งขึ้นมา
ยืดยังไงอะเราไม่เป็น
นี่ นี่ดันให้เด้งขึ้นมาแบบคุณพ่อเนี่ย โอเคต่อยืดขาจะได้อ้วนไอ้จะได้
พ่อ แต่หนูเป็นอันที่สอง
ผอมๆจะบอกอ้วนๆแล้ว
เลยนะ
ครับพี่กว้างหน่อยพี่กว้าง
ดูหนูบ้างสิ
เจ็บไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนนะคะทีละคนเดี๋ยวตามไปนะ
เจ็บไข่ทุกคนเจ็บไข่มาก
ไม่จะตำส้มตำนะตูด
เจ็บไข่อ่ะ
เอาพอมา
เพื่อนๆกลัว
อ่าถ้ากลัวก็ลงก่อนนะคะไม่ต้องปีนหรอก แต่มันก็ปีนได้นะต้องระวังระวังหน่อย
น่ากลัวไม่เอา
เอาตาคนนี้ตาคนนี้ ตาคนนี้ตัวใหญ่ขึ้นไปบนเรือแล้ว
ไปนะคะเรามาเล่าลูกของกันดีกว่า
โอ้มีคนนอนอยู่ตรงนั้นป้า
น่ากลัว
พี่น้อง
อ้าวก็ไม่รู้จะลงยังไง
ก็ลงได้เลยค่ะไปเล่นอันอื่นบ้าง
เดี๋ยวลงก็ตายเลย
นี่จะดีมาลอดอุโมงค์นี่เลยลูก
พ่อช่วยมาด้วย
นี่ลอดอุโมงค์ดิ ลอดอุโมงค์ มาเจอที่อุโมงค์นะ
เย้
เย้ ออกจากอุโมงค์หน่อย จากอุโมงค์
ต่อไปเรามาเล่นอะไร
สนามเด็กเล่น
นี่
เล่นม้ากระดกกับใจดีดีกว่า
เฮ้ยเสียวอ่ะ
อึ๊บ อ่านั่งนะ ฮึบ
นั่ง
ฮึบ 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 ฮึบอ้าวพอยังคะ
เอาอีกสนุก
เงา
สูงมาก